คุณเคยคิดไหมคะว่าที่ดินหนึ่งแปลงจะสามารถทำรายได้ปีละหลายล้านได้ และนี่ค่ะคือสวนทุเรียน 16 ไร่นะคะ ที่จะออกผลผลิตนะคะในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า และพร้อมจะเป็นเครื่องผลิตเงินให้คุณได้อีกยาวๆค่ะ ทุเรียนหมอนทอง 16 ไร่แห่งนี้นะคะ ไม่ได้เป็นแค่ที่ดินเกษตร แต่มันคือธุรกิจที่สร้างรายได้ต่อเนื่องในอนาคต ลงทุนวันนี้นะคะแค่ 5.5 ล้านบาทนะคะ ก็จะสามารถทำรายได้ได้ปีละหลายล้านนะใครที่มองเห็นอนาคตนะคะ และอยากจะได้ที่ดินพร้อมต่อยอดนะคะ ก็ลองพิจารณาแปลงนี้ดูนะคะคำถามสำคัญนะคะ ก็คือถ้าหากทุเรียนจะโตได้เนี่ยนะคะ ก็ต้องมีน้ำที่เพียงพอค่ะ ส่วนนี้มีบ่อน้ำขนาดใหญ่กว้าง 15 เมตร ยาว 30 ลึก 5 เมตรนะคะ เก็บน้ำได้มากถึง 2,250 ลูกบาศก์เมตร เพียงพอตลอดฤดูแล้งแล้วค่ะ และเนี่ยคือจุดเด่นที่สำคัญมากนะคะ ส่วนนี้มีบ่อบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์ถึง 2 บ่อนะคะ ก็หมายความว่าคุณไม่ต้องจ่ายค่าไฟฟ้า ปั๊มน้ำ แสงแดดยิ่งแรงน้ำก็ยิ่งมากค่ะ ต้นทุนในการดูแลเนี่ยก็จะลดลงอย่างมากเลยนะคะ แล้วส่วนนี้ยังมีระบบผสมปุ๋ยไปพร้อมกับการรดน้ำด้วยเลยนะคะ ไม่เสียเวลานะคะ ไม่เปลืองพลังงานคนด้วยค่ะ ระบบน้ำเนี่ยติดตั้งครบนะคะ พร้อมสำหรับใช้งานทันทีไม่ต้องลงทุนเพิ่มค่ะ ถ้าคุณจะสร้างระบบนี้เองนะ จะต้องลงทุนอย่างน้อยเนี่ยเกือบ 2 ล้าน แต่ที่เนี่ยมีให้แล้วค่ะ ถ้าคุณสนใจอยากจะเข้ามาดูสวนจริงนะคะ หรือว่าอยากจะเข้ามาดูระบบการทำงาน อยากจะคุยกับเจ้าของ หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ ก็ติดต่อโอเข้ามาได้เลยค่ะ